ประเด็นที่สำคัญที่สุดและคนจับตามองที่สุดก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีการชี้แจงในประเด็นเรื่องของภาระหนี้สินของกทมที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นหนี้ค่าติดตั้งระบบการเดินรถนะครับ 19,000 ล้านบาทหนี้ค่าเดินรถและซ่อมบำรุง 42,400 ล้านบาทแล้วก็หนี้โครงสร้างพื้นฐานอีก 50,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง ทั้งที่กทมเนี่ยมีเงินสะสมปลอดภาระผูกพันเนี่ยเพียงแค่ 49,837 ล้านบาทนะครับดังนั้นแนวทางในการดำเนินการโครงการอนาคตเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ทำอย่างรอบคอบนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณชัชชาติเนี่ย แถลงมาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ การแถลงของคุณชัชชาติที่เกี่ยวข้องกับตัวรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะครับทางด้านผู้บริหารของ BTS อย่างภาพเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่บนหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีทาง BTS ก็มีการเข้าหารือกับผู้ว่ากทมนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วก็จะนำเข้าไปในที่ประชุมสภากทมในการพิจารณาที่ประชุมใน <coughs> การประชุมเขาเรียกว่าอะไรวาระครั้งหน้าด้วยนะครับซึ่งทางด้านประธานกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นภาพว่ามีการเข้าพบแล้วก็ทางผู้ว่าเนี่ยก็มีการพูดถึงในเรื่องของส่วนต่อขยายที่2ที่ครบกำหนดชำระประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจริงๆกทมเนี่ยมีการเตรียมตัวในประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า ผ่านในกระบวนการต่างๆ2ขั้นตอนที่จะต้องไปดำเนินการต่อ กระบวนการแรกคือเรื่องที่กรุงเทพธนาคมหรือว่า KT เนี่ยนะครับ ต้องไปที่มีการไปจ้าง BTS เนี่ยเดินรถซึ่งขณะนั้นกทมเนี่ยมอบหมายให้ KT เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการซึ่งขั้นตอนต่อไปจะ ที่จะดำเนินการได้เนี่ยคือต้องให้สภากทมเนี่ยมีการอนุมัติประเด็นเรื่องนี้ก่อน2คือถ้าหากว่าจะชำระเงินโดยเอาเงินที่เป็นสะสมจ่ายขาดซึ่งในสภากทมก็ต้องมีการพิจารณาเหมือนกันทั้ง2เรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องเอาเข้าสภากทมเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีคณะกรรมการวิสามัญที่มีการพิจารณาเรื่องนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คณะกรรมการวิสามัญเองก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มีการประชุมกันแล้วเนี่ย5ครั้งในเรื่องรายละเอียดต่างๆซึ่งคาดว่าเปิดการประชุมสภากทมสมัยหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยเข้าไป พูดคุยกันได้ทันทีนะครับจะดำเนินงานอย่างไรในเรื่องของการชำระเงินเรื่องนู่นนี่ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการพิจารณากันให้รอบคอบกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกทมเนี่ยหลักๆอย่างที่บอกครับดำเนินการก็จะมี2ทาง1คือเอาเรื่องเข้าสภากทม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชำระหนี้ซึ่งคาดว่าคือสมัยนี้เนี่ยการประชุมน่าจะพร้อมเพราะว่ามีการศึกษากันมาพอสมควรแล้วแล้วก็เรื่องที่2คือการติดตามเร่งรัดรัฐบาลอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งก็มีการทำหนังสือไปยังกระทรวงมหาดไทยในหลายๆประเด็นแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นแรกเนี่ยอยากให้มีการสนับสนุนจากรัฐบาลสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็กับค่าติดตั้งระบบที่เป็น E&M นะครับเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยม.44 มอบหมายให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าไม่ได้ให้ค่าใช้จ่ายมาด้วยนะครับเรื่องที่2ที่ค้างอยู่ตามม.44 เหมือนกันครับคือตัวมูลหนี้ของ E&M นะครับซึ่งก็อยู่ในเงื่อนไขสัมปทานใหม่ที่ทางกทมเนี่ยมีการส่งไปให้มหาดไทยเพื่อให้ครม.เนี่ยพิจารณามติมูลหนี้ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้ก็จะถูกหักลบด้วยสัญญาตัวสัมปทานนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องยังคงค้างอยู่ในครม.ยังไม่มีข้อยุติเรื่องนี้นะครับก็คงต้องไปเร่งถามทางครม.ต่อกันอีกทีหนึ่งว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเอาอย่างไรนะครับในการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณคีรีเนี่ยนะครับก็บอกว่าการพูดคุยเนี่ยก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นซึ่งหนี้กว่า 50,000 ล้านบาทอย่างที่บอกว่าแบ่งเป็น2รูปแบบนะคือค่าเดินรถและค่าซ่อมบำรุง เนี่ยอันส่วนนี้จำนวน 20,000 ล้านบาทส่วนหนี้สินอีกประมาณ 30,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นค่าติดตั้งไฟฟ้าแล้วก็เครื่องกลอันนี้ต้องรอเสนอครม.กันอีกครั้งนึงเพราะว่าถูกตีตกมา 3-4 ครั้งแล้วเอาวาระเข้าเอาวาระออกนะครับซึ่ง ก็คุณศักดิ์สยามชิดชอบที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้เพราะว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องรถไฟสายสีส้มนะครับแต่ว่าเอาล่ะอย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งก็หวังว่ารัฐบาลรักษาการในเรื่องนี้จะตัดสินใจเรื่องนี้ไปได้หรือเปล่าอันนี้นไม่แน่ใจในทางกฎหมายไม่แน่ใจว่าสามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการไปให้ สื่อก็เลยไปสัมภาษณ์นายกต่อนะครับว่าประเด็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยจะต้องเอายังไงนะครับเมื่อวานนี้สื่อก็ไปสัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ไปประชุมครม.นะครับถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายนะครับตามความรับผิดชอบของใครก็ถือว่าเป็นของผู้นั้นซึ่งเรื่องดังกล่าวตนทราบว่าได้มีการพบปะหารือกันระหว่าง ผู้ว่ากทม.กับบริษัทเอกชนที่ก็ต้องว่ากันไปในส่วนของรัฐบาลที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามกฎหมายทุกประการตามกรอบอำนาจของรัฐบาลเมื่อถามว่าหากเป็นเช่นนั้นก็คือต้องรอรัฐบาลใหม่ใช่ไหมสื่อก็ถามนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่ทราบก็สุดแล้วแต่ว่าจะหารือแล้วมีผล อย่างไรทราบว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้จ่ายหนี้สินก็ว่าไปเรื่องนี้เพราะทั้งหมดอยู่ในกรอบอำนาจของผู้ว่ากทม.ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับทางพลเอกประยุทธ์เองก็โยนกลับไปทางที่กทม.ว่า เรื่องนี้ในการตัดสินใจในการจะแก้ไขต่างๆอยู่ในกรอบอำนาจของผู้ว่ากทม.นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของกรุงเทพมหานครที่ต้อง จัดการหาทางแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับเรื่องนี้เองก็ยังคงไม่สิ้นสุดครับยังคงต้องติดตามประเด็นในเรื่องของ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่เอาเบื้องต้นเขาก็มีการหารือกันแล้วนะครับคิดว่ามีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องหาโซลูชันมาแก้ไขปัญหากันนี้ ต่อไปครับ